ตัวนี้เป็น Micro Strong รุ่น สองศูนย์สี่ นะครับ ตัวนี้แกนอยู่ที่ สองจุดสามห้า มิลเนาะ ขอ rerun อีกรอบนะครับ เคยทำคลิปลงไปแล้ว แต่ต้องบอกก่อนว่าที่เคยทำลงไปอ่ะ คุณลูกค้าดูแล้วงง แต่ตัวนี้เดี๋ยวผมจะมา rerun ใหม่อีกรอบนะครับ ว่าในกล่องมันมีอะไรบ้าง ก็คือในกล่องเนาะ จะมีอุปกรณ์ประมาณนี้เลย อุปกรณ์ที่มีคือตัวนี้จะเป็นตัวเครื่องไมโครนะครับ ที่ของเรานะ ตัวนี้จะเป็นตัวเครื่องไมโครนะครับ พื้นที่ผมอาจจะไม่ได้เยอะ ผมต้องขออภัยนะครับ ก็จะมีตัวนี้นะครับที่เป็นตัวไมโครนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ที่เป็นตัววาง เขาเรียกว่าวางหัวตัวนี้นะครับ อันนี้จะเป็นแบบที่วาง เขาเรียกว่าวางแบบมือจับนะครับ ตัวนี้เป็นมือจับตัว Micro Strong นะครับ ในกล่องก็จะมีประมาณนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการใช้งานนะครับ เดี๋ยวขอเก็บกล่องก่อน อันนี้จะเป็นขาเหยียบนะครับ ตัวนี้เป็นขาเหยียบของตัวสินค้าเนาะ ตัวนี้เป็นขาเหยียบเนาะ เวลาการต่อนะครับ คุณลูกค้า ขาเหยียบต่อเข้ากับตัวนี้นะครับ อย่าเพิ่งไปเสียบปลั๊กไฟบ้านนะ เดี๋ยวมันจะอันนี้ได้นะครับ อันนี้เราเสียบเข้ากับตัวนี้ แค่นี้เองนะครับ ในเรื่องของการใช้งานเนาะ เดี๋ยวผมจะแนะนำตัวด้านหน้าอีก แล้วก็ตัวสายตัวนี้นะครับ สายตัวนี้เราต่อประมาณนี้ สายอันนี้เราจะ เดี๋ยวผมเคลียร์อันนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมันหายเนาะ อันนี้วางไว้นี่ได้อยู่ ก็อันนี้เป็นตัวข้อต่อเป็นตัวนี้แพงต้องเก็บดีๆนะครับ อันนี้แพงตัวนี้ตัวหนึ่งตกหลายพันเลยนะครับ แค่ด้ามจับตัวเดียวเนาะ เวลาคุณลูกค้าใช้งานนะครับ ดูตรงนี้ เวลาเราเสียบเข้ากับตัวนี้นะครับ แบบนี้นะ โอเค อันนี้คือพร้อมใช้งานแล้ว เราเสียบปลั๊กไฟแล้วก็สามารถใช้งานได้ แต่ผมจะบอกตรงนี้ก่อน อันนี้คืออะไร อันนี้คือการเปิดปิดนะครับ ถ้าเกิดจะใช้ขาเหยียบคุณลูกค้ากดปิดลงมาด้านล่างนะ ให้เป็นตัว off แล้วสามารถใช้ขาเหยียบได้เลย แต่เรายังต้องอ้างอิงจากตัวนี้อยู่ในการปรับ speed แม้แต่เราใช้ขาเหยียบเราก็ยังต้องอาศัยตัวปรับ speed ตัวนี้นะครับ อันนี้คือปรับซ้ายขวานะครับ left right นะครับ ตามนี้นะ ตามลูกศรที่บอกไปด้านซ้ายด้านขวาก็สามารถที่จะกดตรงนี้ได้นะครับ ตัวนี้จะเป็น speed control นะ ก็เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูแบบคร่าวๆนะครับ อาจจะไม่ได้เยอะมากมายก็เผื่อคุณลูกค้ามีตรงไหนก็สามารถที่จะทักมาคุยกับเราได้ แล้วก็อันเนี้ยคือด้ามจับนะครับ แกน สองจุดสามห้า มิลเนาะ เวลาคุณลูกค้าเวลาใช้งานนะครับ เวลาแกะแกนนะครับ แบบนี้ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะ อันนี้คือแกนเนาะ เวลาเราแกะนะครับ เวลาคุณลูกค้าแกะให้สังเกตนะครับ เขาจะมีตัว R กับตัว S สังเกตดูตรงนี้ในกล้องอาจจะมองไม่เห็นมาก จะมีตัว R กับตัว S อันนี้คือผมล็อกไว้ เวลาเขาล็อกไว้เขาจะตรงทุกข้อเลย จะเห็นตรงข้อพวกนี้ครับเขาจะตรงกัน แต่เวลาเราปลดล็อกคุณลูกค้าล็อกปลดล็อกแบบนี้ได้นะครับ ปลดล็อกมาแบบนี้ดึงออกได้เลยนะครับ ประมาณนี้ ตรงข้อเขาจะไม่ตรงกันนะครับ มันจะมีการเหลื่อม อันนี้คือการปลดล็อกแล้ว แต่เวลาเราใส่เข้าไปเราต้องการล็อกหมุนกลับมาแบบนี้นะครับ ก็คือแค่นั้นเองนะ แล้วก็ตัวเนี้ยเขาจะมีฐานนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะ อันนี้เป็นฐาน คุณลูกค้าครับ เวลาฐานเราจะมีแถมให้ ของเรามีแถมนะครับ ของเราตัวนี้คืออุปกรณ์เราจะมีแถมให้อยู่ในกล่องอยู่แล้วนะ ถ้าเกิดฐานเขาหมดหรือว่ามือเขาไม่หมุน คุณลูกค้าไปแกะดูตรงนี้ หมุนแบบนี้ออกมานะครับ ต้องให้คุณลูกค้าดูแบบนี้ก่อน อันนี้คือฐานเขาหมด ถ้าเกิดมือเขาไม่ทำงาน ตัวนี้คือฐานของเขา อันนี้คือฐานนะครับ ที่เป็นตัวสีดำตัวนี้นะ เวลาใส่ฐาน แค่นั้นเองนะครับ ในเรื่องของการใส่ฐานแค่นี้เองนะ ก็คือไม่ยากนะครับ วิธีการเปิดมือก็ประมาณนี้นะ ที่ผมแนะนำไปเมื่อกี้นะ ในเรื่องของการเปิดมืออาจจะเปิดตรงนี้แค่นั้นเองหมุนออกไป อันนี้คือเราล็อกไว้แล้ว แต่ถ้าเกิดเราไม่ล็อกแล้วก็ปรับนี้นะ ตรงนี้นะครับ วิธีการจับเขาจะมีช่องตรงนี้นะ คุณลูกค้าเขามีช่องแค่นี้นะครับ เวลาปรับแค่นี้เองนะ ไม่ต้องไปหมุนด้านบนนะครับ นี่เขาจะมีหนึ่งข้อหนึ่งข้อต่อด้านบนไม่ต้องไปยุ่ง สองข้อต่อตรงนี้นะครับ สองข้อต่อตรงนี้ใช้สำหรับเขาเรียกว่าเปิดปิดแบบนี้นะครับ ล็อกแบบนี้นะ แบบนี้นะ แค่นั้นเองนะครับ ในเรื่องของตัวนี้ เดี๋ยวตัวนี้ผมจะเสียบปลั๊กไฟให้ดูนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ผมจะเสียบปลั๊กไฟให้ดู เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ โอเค เดี๋ยวตัวนี้ผมจะเสียบปลั๊กไฟให้ดูแป๊บนึง อันนี้ปลั๊กไฟบ้านนะครับ ผมจะเสียบนะ เสียบแบบนี้เลย โอเค อันนี้เราเสียบแล้วนะครับ ตัวนี้ผมเสียบปลั๊กไฟแล้ว อันนี้ผมเสียบปลั๊กไฟไว้แบบนี้ก่อนนะครับ พอดีไม่อยากจะแกะตัวนี้เยอะ เดี๋ยว ตัวนี้คือเขาพร้อมใช้งานแล้ว สามารถดูตรงนี้ได้ ผมแนะนำให้ปรับตัวนี้ลงมาไว้แบบนี้ก่อน เวลาเปิดใช้งานมือหมุนนะครับ เวลาเปิดใช้งาน ถ้าเราเปิดใช้งานตัวนี้ไฟเขาจะติดแล้วเราหมุนแบบนี้ เห็นไหมครับ ลองสังเกตดีๆนะ เห็นไหม จากน็อตก็ได้นะครับ จากน็อตก็ได้ อันนี้คือเราปรับ speed แบบมือหมุนแบบนี้นะ อันนี้คือการปรับ speed ปกตินะครับ ฟังเสียงนะ เดี๋ยวให้ฟังเสียง ได้ยินใช่ไหมครับ อันนี้คือการปรับ speed ปกติ อันนี้จะเป็นที่วางมือของโฟดอมนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นขาเหยียบ เวลาใช้งานขาเหยียบใช้งานแบบไหน ปิดตรงนี้ลงก่อนครับ แต่หมุนตัวนี้ขึ้นมา control ตัวนี้ก็ยังคงใช้งานเหมือนเดิมอยู่ ถามว่ามีประโยชน์อะไร มีประโยชน์สำหรับหลาย ๆ ท่านที่ใช้งานนะครับ เพราะว่าตัวนี้เวลาคุณลูกค้ากดแบบนี้นะ คือตัวนี้เราปิดตรงนี้แล้วไฟไม่ติดนะครับ เห็นไหมครับ ได้ยินไหม กดเข้ามาระบบเดินนะครับ แบบนี้นะ ค่อยๆแตะก็ได้นะครับ แบบนี้นะ ก็ไฟเขาจะติดตรงนี้นะ เวลาเราเหยียบแบบนี้นะครับ เนี่ย ตรงนี้จะขึ้น ก็ปรับ control ตัวนี้ได้นะครับ ปรับ control แบบนี้ได้ หาแรงได้นะครับ คือการใช้งานไม่ได้มีอะไรเยอะเลย มีแค่นี้นะครับ แต่ผมเน้นย้ำตัวนี้แพงนะครับ ตัวนี้แทบจะแพงกว่าตัวเครื่องเลยนะครับ คือเซตหนึ่งของเราประมาณ สามพันหกร้อย บาทประมาณนี้นะคุณลูกค้า แต่ต้องบอกคุณลูกค้าก่อนว่า ถ้าเกิดเอาไปใช้งาน มันไม่ได้มีอะไรเยอะ เราก็มีอะไหล่แถมให้ทุกอย่างปกติ ถ้าเกิดคุณลูกค้าใช้งานไม่ได้ก็สามารถที่จะทักเข้ามาถามแอดมินได้นะครับ เราก็ยินดีให้คำปรึกษาเนาะ ก็ตามนี้นะครับ ในเรื่องของการใช้งานก็แค่นี้เลย ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ